สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมสั้นปะ ร้อนฮะ ทำอะไรกันอยู่ครับ ขอสามช่า ได้ นะครับ อะไรตีกลองแล้วอะไร ร้อนอะ เหงื่อแตกแล้วนะ ขอเพลงไม่ได้นะครับจะตีให้ไม่ได้หรอก ผอมลงเหรอ ผอมก็ผอมนะเอาจริงแบบ ดูเหงื่อดิ วัดใจ ไว้เดี๋ยวทุกคนถ้าแบบ ถ้าเซฟแบบว่างหรืออะไรหรือแบบมีโอกาสจะ cover เพลงเล่นๆตีกลอง cover อะไร อยู่บ้านกับครอบครัวครับอยู่กับพ่อแม่ พี่ชาย อยากฟัง cover จัง ครับพี่เกมครับก็ ไว้อะไรพร้อมๆก่อนแล้วกัน ดูผอมเพราะไม่ผูก ใช่ไม่อ่านแชทเราอะเกมอ่านอยู่ โคตรร้อนเลย <laughs> หนีละอันนี้หนีละ หนีมาคุยดีๆ ผมลงหรือเปล่า อ๋อตัดผมมาครับตัดมาไม่ไหวผมยาวเกินเราใช้ชีวิตไม่ได้ แพร่ฝนตกครับตกอยู่ตกบ้างไม่ตกบ้าง ชอบทรงนี้เหรอ ทรงนี้ มันก็สบายหัวเลยนะแบบ สระแป๊บเดียวแห้งอะ ทุกคนบอกว่ามันดีที ผมอะ ร้อนครับ สวัสดีครับ ทรงนี้ดูผอมเหรอ ปกติเขาผอมเอาจริงๆทุกคนแบบคิดมากเกินไปไง แต่ skinhead โอเค อากาศดีไหมก็ดีดีบ้าง ก็เย็นๆนะแต่มันก็ ร้อนๆเหมือนกัน เย็นบ้างร้อนบ้าง เมื่อไหร่โควิดจะหายไม่รู้เหมือนกันครับก็ขอให้หายไวๆขอให้มันเป็นปกติเร็วที่สุด พูดเหนือเหรอครับต้องให้เพื่อนพูดด้วยครับ กลับกรุงเทพวันไหนไม่บอกครับ เป็นความลับ เอาฟิลเตอร์นี้ไปก่อนนะ เหมาะดิ ใครอะ กำลังเปิด ไม่รอดไม่รอด ฟิลเตอร์ ไม่ได้ใช้ตอนนี้ ร้อนครับร้อนมากๆละลายจริง ละลาย อะไร นี่ อยู่บ้านจะเป็น กินข้าวเหนียวเป็นส่วนมาก กินทุกอย่างที่กรุงเทพไม่มี <laughs> มีแต่หาซื้อไม่ได้หาซื้อยาก อยากคิวโชว์นะ เพื่อใคร แล้วเล่นทำเพื่อใคร หน้าเรียวเหรอ หน้าเลวนะลอลิง ร้านอาหารที่แพง ได้เยอะหมดแล้ว อะไรเป็นไรอะทุกคนเป็นไร เป็นไรก่อน ครับ ครับผม เรียกแล้วครับ นะครับดาวพฤหัสดาวพฤหัสมันดวงเล็กหรือเปล่า จะไลฟ์นานไหมครับ ตอนแรกก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆแต่ ถามอย่างนี้เดี๋ยวก็ไปแล้วครับ <laughs> เริ่มง่วงแล้วครับ ดูหัว เราจะไม่สนแล้วนะว่า ผมตอนนี้เราจะเป็นไง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาใหม่มั้ง เดี๋ยวมาใหม่มั้งนะ ดูก่อน บ๊ายบาย